เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวนี่เรามาอยู่ที่ไหนวะเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยเจนังก้าเราไม่เหงาวะเฮ้ยนี่เองหายไปไหนของเองวะเนี่ย
คอคือ
เฮ้ยเดี๋ยวเสียมันก็คน
ค่ะ
ไอ้เจนังก้าเราอะถูกจับตัวมาที่ไหนก็ไม่รู้อะ
จับตัวจับอะไรพิซซ่า
โอ้ยนังก้า
น่าอร่อย
ไอ้เจนังก้าเราอะถูกลักพาตัว
เฮ้ยจริงเหรอ
จริงๆดิโอ้ my god เฮ้ยนังก้าเราอะต้องรีบหาเราล่ะต้องรีบออกมาจากที่นี่แล้ว
โอเค
เอาไม่ใช่นังก้าตัวของมันอะก็ปิดตายไปหมดแล้วนะโอ้ไม่
ใช่ไม่มีอย่าบอกนะว่าเราต้องตายอยู่ที่นี่
เฮ้ยนังก้า เฮ้ยนังก้าอย่าหมดหวังไป
โอเค
มันมันมีชีวิตปิดอยู่
เฮ้ยเปิดได้เหรอเฮ้ย
เฮ้ยได้เปิดได้
เฮ้ยขอบคุณขอบคุณที่เองเปิดบน
เฮ้ยเดี๋ยว save ก่อนโอ้โหนี่มันอาร์ปีอีกแล้วอ่ะ
ใช่โดดไปเลยปึ๊บ
โอ้โหโดดไป
อันเอ็น
ฮึบ save ไปเลยพี่นังก้ามานี่เร็วฮึบ
ฮึบ
ฮึบโดดฮึบโดด
ฮึบโดดฮึบโดด
โดด โอ้ผ่าน
เขาเขาคงแค่ผ่านแล้วเราด้วยโอเคไปแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยนังก้าดู
นี่มันอะไรอ่ะ
ดูนี่ดิ
โอเค
โอ้โห อลังการสุดเลยไปเร็วฮึบฮึบอัพไปเออโอ้โหยันนังก้านี่มันเกลือเกลือกระดูก
ใช่รีบไปเลย
ฮึบ โอ้โหกระดูกนี่มันกระดูกของจริงเลยดิว่ายันนังก้า
เฮ้ย ฮึบอุ้ยเกือบตก
โอ้โหเออ กระโดดก่อน
ตรงตรงนี้เดินได้ไหมน่าจะเดินได้โอเค
โอ้ใช่ฮึบฮึบฮึบเดินไปเลยฮึบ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 
ไอ้นี่พวกเรายังไม่ตายเลยเหรอเนี่ย
มาถึงแล้ว ให้รีบเหยียบไปเร็ว
ฮึบ
นังก้าเฮ้ยมานี่เร็ว
เฮ้ยแล้ว โอเค
ฮึบ ฮึบ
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 ฮึบ เออเอาไปเร็วเปิดประตู
เอาไปเพราะตัวนี้จะเป็นเข็มฉีดยาวอ่ะ
โอ้โหเฮ้ยจะนังก้าเขาว่าลูกวัวเข็มอ่ะ
เขาก็กลัว
เฮ้ย เฮ้ยจะนังก้าเราโดดไปดีกว่า
เขาเขาอยากออกจากที่นี่
เฮ้ยนังก้าเราเราโดดไปดีกว่า
อุ้ยเขาเกือบตก
โอ้โหนี่มันลาวา
ลงไปเลยได้ไหมไอ้ลง
โอ้โหกระโดดโอ้
ตายไหม
โอ้ยเฮ้ยนังก้าเฮ้ยนังก้ามันโดดก็มันโดดมาได้
เขากลัวที่สุด
รีบโดดไปเร็วโดดไปเร็ว
อ้า
เฮ้ยโดดไปเร็ว
เออกระดูกหัก
โอ้โหเกือบตาย
อันนี้เขาบอกว่าเราให้เราหยิบกระดูกอะ
เจ็บเลย เออเออเออใช่แล้วยังไง ฮึบเหยียบกระดูกเออฮึบ เอ้ยเย็น
ใช่ไอ้เหี้ยจิ๋วไอ้เหี้ยจิ๋วไอ้เหี้ยจิ๋ว
อืมงั้นผม เอาล่ะรีบไปกันดีกว่าเจนังกา
ใช่
โอ้เอาอีกแล้ววะ
เขาบอกให้เราเส้นสีเหลืองแล้ววิ่งเร็ว
เออใช่โอ้วิ่งเร็วฮึบกระโดดอาเชียกระโดด
ฮึบ ฮึบ
อาเชียโอ้โหเอลทวีดิงฮึบอาเชียโดดมาได้แล้วเอ้า
ฮึบ โอ้ยเขาเกือบตก เฮ้ยโดดยังไม่ได้
โอ้โหเอเนจีหมดพอดีแล้วยังนังกา มานี่
ไม่
ว
ฮึบโอเค
นั่นน่ะเห็นแล้วเออ
เข้ามาแล้วเอ้า
เอ ออะไรจุ้ยดิ้งหมดหมดไปดีเลย
ใช่ มาเร็ว
เฮ้ยนั่นก็ถึงว่าเนี่ยถึงว่ามันเป็น เฮ้ยนั่นก็ถึงว่านี่มันเป็นลิฟต์นะ
ใช่เอาไปเขารีบเข้าถึงแล้วว่ะ
เฮ้ อ้าวเฮ้ยนี่ไงมาแล้ว
ได้
โอ้โหกระโดดไปเลยเย็น
กระโดด แล้วนี่ห้ามไปพวกเราต้องมาที่ห้องนี้ว่ะ
โอ้โหโอ้โหยันก็ส่งกับเจ้าทางจะตกกันนะ
ตอนนี้เขาบอกว่าให้เรารีบหาทางแอบตอนตอนตอนนี้รู้สึกว่าตอนนี้คุณหมอจะใกล้มาแล้ว
เฮ้ย โอ้ไม่เออตรงนะ เออสวัสดีครับโอ้
เฮ้ยทำไงอ่ะเอ็งทำยังไงเอ็งหายไปไหน
นี่ไงโอ้โหฟันเหลืองเหมือนกันที่คอยยันก็กระโดดมา
ตัวนี้โดดได้ปะตัวนี้โดดได้ปะ
โอเคโอเคโอ้โหนี่มันกระดิ่งเล่นเราขอลื่นไม่ได้โอ้โอ้โอ้
อุ้ย เขาสไลด์จนเขาผ่านมาเลยว่ะ
โอ้ โอ้โอ้ my god โอ้โห โอ้โหนี่นะเขานี่นี่นะเขาเรียกว่าสไลด์จนสามารถผ่านไม่ได้
ใช่โดดไปเลยฮึบอุ้ย
ไงฮึบ
ฮึบฮึบ
ฮึบกระโดดเออกระโดดฮึบ
ง่ายๆชิวๆ
ใช่ เหมือนต่อบล็อกเอาไว้กับพวกเราโดยเฉพาะเลยนะเนี่ย
ใช่แล้วโดดไปตรงนี้
โอ้โหดูนี่ดินี่มันน่าจะเป็นหัวใจด้วยยังไง
เฮ้ยอัน ใช
โอ้
่
โหเต้นดับดุดับดุดับดุดับเลยเออมาแล้วเออโอ้โหนี่มันเครื่อง
ว้าตอก นี่มันอะไรอ่ะกระดูกอ่ะ
โอ้โหนี่มันกระดูกนี่ว่ะเฮ้ยนี่มันกระดูก
ถ้าเราหยิบก้อนกลม
เหยียบ
อย่าบอกนะว่าให้เราเลือกเห็นอีกแล้วอ่ะ
โอ้ขอเลือกแผ่น
ไอ้ตาคุมาเลยแผ่นนี้อ้าว
โอเคเอา เออนั่นก็เป็นแผ่นนี้นะเอาเออแผ่นเออเออแผ่นขวาสุดเลยเจ้านังก้า
ใช่ต่อไปก็น่าจะเป็นแผ่นนี้แหละ
เออใช่
เฮ้ยแผ่นนี้
เออเดี๋ยวแผ่นนี้ถูกต้องว่ะเออเรียบร้อยผ่านมาแล้ว โอ้โหสารเคมีเหมือนเดิม
ใช่
โอ้โหนี่เป็นกระดูกนะ
ใช่
โอ้โหสารเคมีนี่มาทุกรอบเลย
โอ้ยตก ก็แค่มันเล็กอ่ะ
สารเคโอ้โหเจ๊โอ้โหเจ๊นังกา
เฮ้ยโดดไปเลย
รีบมาแล้ว
มาแล้ว มาแล้ว
โอ้โห กระดูกอีกสั้นหนึ่ง
โอ้โหกระดูกโคตรยาวเลย
โอ้โหแต่ไม่ว่า ใช่พี่เรื่องกะดูของมันอ่ะก็มีหัวใจก็ว่าอีกอันหนึ่งนะโอ้โห
ใช่หัวใจเขามีกี่ก้อนวะเนี่ย
เออใช่ โอ้โหนั่นก็มีสองก้อนนะหัวใจอ่ะโอ้โหนี่ดูดูหัวใจผม หัวใจเต้นดุบดับดุบดับดุบดับเลย
ใช่
ครับ
โอ้โหตรงนี้ด้วยแหละเขาไม่ถนัดเลย
เออใช่นี่มัน
ฮึบ
เฮ้ยนักกาเขาว่ามันคุ้นเลยนะ เขาว่ามันนี่คล้ายกับ อะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะ
อะไรสักอย่างนึงเหรอ
เขาจำได้นะโอ้โหเจนังกานี่คือที่เดิม
อันนี้การออกตูดเหรอ
นี่คือที่เดิม ไป
ฮึบ
หลบขี้เออเดี๋ยวหลบขี้โอ้โหตายไปฮึบไปเลย
ฮึบ
ฮึบ
ออกจากตูด
โอ้โห เออเจนังกา
เนี่ยเหรอ
นี่พวกเราโอ้โหเรามันจะถั่วส้ วมอะเว้ยมันโคตรเหม็นเลย
ใช่อะ เพราะว่าเรามาที่ตรงนี้ก่อนดีกว่าบุญ
โอ้โห เห็นก็ตรงนี้ท่อระบายน้ำของเขาของส้วมนะ
อ่าเดี๋ยวนี้ก่อน
โอ้โห
แต่ว่าทำไมพวกเราตัวเล็กจิ๊ดเดียวจัง
แม่งโอ้โห เออใช่แม้กระทั่งในท่อก็มี obby
ใช่มี obby ทุกอย่างเลย
ให้ให้กับคนเล่น
ปึ๊บโอเค
แม่ก็นี่คือทางออกของเรา
ใช่แล้วไปเลยท่านผู้ชม
ไปเลยโอ้โห ทางออกไปแล้วก็
นี่แล้วนะ
จะบอกว่าเราผ่านแล้วอ่ะไปเดียว
เออ
ไปเดียวพวกฉันไปกันดีกว่ากันกัน
ใช่เค
โอ้โห
เอฟ เกต
ไปเลย เปิดประตู เฮ้ยมาเร็วเฮ้ย
มาเลยไอ้เหรียญ
เราผ่านแล้วว่ะ
เหรียญเหรียญเหรียญ
ว้าวมันชนะแล้วเจ๊กัน
มาเรามาปาร์ตี้กัน
ว้า ว ปาร์ตี้กัน
มาเลยก็เร็ว
อะไรกันเตะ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 
เต้น
เอาเลยกันท่านครับวันนี้เราก็ต้อง ขอจบเกมไปเท่านี้ก่อนนะผมแล้วจากนั้นก็ลืมกดไลค์แล้วก็กดดิ่งแล้วก็ติดตามกันด้วยผมอะไรเนี่ยขอตัวลาครับผมบ๊ายบายเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบาย
เฮ้ยคอแห้งแล้วคอแห้งแล้วเนี่ย